สวัสดีครับผู้ฟังทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ข่าวลึกการเมืองโลก วันนี้เรามีประเด็นร้อนแรงข้ามแดนมาวิเคราะห์กันครับ กับกรณีที่ฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา ออกมาตอบโต้นายกอิ๊งค์แพทองธารของไทยแบบตรงๆ หลังถูกพาดพิงว่าไม่มืออาชีพ เพราะเล่นการเมืองผ่าน Facebook ครับ
ใช่ค่ะ เรื่องนี้เริ่มต้นจากการที่นายกแพทองธารให้สัมภาษณ์ว่าไทยยึดการเจรจาผ่านช่องทางอย่างเป็นทางการ เพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิด และให้เกียรติประเทศเพื่อนบ้าน แต่ปรากฏว่าฮุนมาเนตไม่พอใจอย่างแรง ถึงขั้นพูดกลางที่ประชุมลูกเสือแห่งชาติกันเลยทีเดียวค่ะ
ฮุนมาเนตบอกว่าก็ผู้นำโลกหลายคนก็ใช้โซเชียลมีเดียกันทั้งนั้น จะมาหาว่าเขาไม่เป็นมืออาชีพได้ยังไง แถมยังเหน็บกลับอีกว่าผู้นำไทยเองก็ใช้เหมือนกัน บางครั้งถึงขั้นข่มขู่กัมพูชาใน Facebook เลยด้วยซ้ำ
จุดนี้แหลมคมมากนะคะ เพราะเขายกตัวอย่างว่าไทยเคยพูดถึงการตัดไฟฟ้าอินเทอร์เน็ต หรือแม้กระทั่งสร้างรั้วกั้นพรมแดน โดยไม่ได้หารือกับกัมพูชาก่อน ซึ่งเขาถามกลับเลยว่าแบบนี้เรียกมืออาชีพหรอ
ถ้ามองในเชิงการทูตนะครับ ฝ่ายไทยเน้นความเป็นทางการ ชัดเจนว่ายึดตามหลักปฏิบัติระหว่างประเทศ ซึ่งก็ดีในแง่การป้องกันความเข้าใจผิด แต่มันก็ทำให้การสื่อสารช้าลงบ้างโดยธรรมชาตินะครับ
ส่วนฝั่งกัมพูชาโดยเฉพาะฮุนมาเนตเน้นความเร็ว ใช้โซเชียลเป็นเครื่องมือเชื่อมโยงประชาชนกับส่งสัญญาณทางการเมืองแบบทันทีทันใด ซึ่งในโลกยุคใหม่แบบนี้ เราก็ต้องยอมรับว่ามีผู้นำหลายคนที่ใช้วิธีนี้ เช่น โดนัลด์ทรัมป์ มาครง หรือแม้แต่วโลดิเมียร์ เซเลนสกี้แห่งยูเครนค่ะ
แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้บานปลายคืออารมณ์และการตอบโต้เชิงสาธารณะมากกว่าเนื้อหานะครับ แทนที่จะคุยกันหลังฉาก กลับกลายเป็นการประชันกันบนเวทีสาธารณะผ่านสื่อ ซึ่งมันกระทบต่อภาพลักษณ์ของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศโดยตรงนะครับ
และอย่าลืมนะคะว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นหลังเหตุการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา เพิ่งเริ่มคลี่คลายได้ไม่นาน การออกมาพูดแรงแบบนี้ก็อาจทำให้ความรู้สึกของประชาชนทั้งสองประเทศ ตรึงขึ้นอีกครั้งได้เหมือนกันนะคะ
การใช้โซเชียลของผู้นำมันไม่ได้ผิดครับ แต่อยู่ที่ว่าใช้เพื่ออะไร ถ้าใช้เพื่อสื่อสารเชิงสร้างสรรค์สร้างความเข้าใจก็โอเค แต่ถ้าใช้ข่มขู่หรือกระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ มันก็อาจไม่เหมาะ
และที่สำคัญคือไม่ว่าจะสื่อสารผ่านช่องทางไหน สิ่งที่สะท้อนออกมาคือจุดยืนของประเทศ ดังนั้นทุกคำพูด ทุกโพสต์ล้วนมีน้ำหนักทางการทูตไม่แพ้เอกสารราชการเลยค่ะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามข่าวลึกการเมืองโลก หากคุณชอบเนื้อหาวิเคราะห์แบบนี้ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ
เราเจอกันใน episode หน้าที่เราจะวิเคราะห์ความเปลี่ยนแปลงของภูมิรัฐศาสตร์อาเซียนหลังเลือกตั้งอินโดนีเซีย สวัสดีค่ะ